สวัสดีครับผม Nicky GameZ Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำเหรียญสิบบาทนะครับ ก็วิธีการทำนะครับ คุณก็ต้องมาเสกบล็อกกันก่อนเลยนะครับ ก็พิมพ์ตามผมนะครับทับ S E T B A O C K นะครับ แล้วก็ใส่ตัวหนอนสามจุดไปนะครับ อ่า แล้วก็เขียนว่า piston นะครับนี่ครับแล้วก็ใส่สิบสี่ไปเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่สิบสี่แล้วก็กดถัดไปนะครับ มันก็จะได้บล็อกนี้มานะครับ แล้วก็ให้เอาบล็อกขนแกะนะครับนี่ไอแผ่นนี้นะครับ แล้วก็กดยอดแล้วก็วางนะครับ แล้วก็เอาบล็อก redstone มานะฮะนี่ผมอาจจะสอนแบบเร็วก็ขออภัยกันด้วยนะครับนี่ครับนี่ ก็นั่นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาแผ่นขนแกะมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วางปิดไปอย่างนี้นะครับทำแบบมันเนียนๆนะครับ อ่า เนี่ยตอนนี้ผมก็จะใช้บล็อกขนแกะด้วยนะครับ แบบ เนียนๆแบบบังบล็อก redstone ไว้ไม่ให้คนรู้นะครับ แล้วก็เจ้าบล็อก redstone นี้นะครับมันก็จะสื่อการทำงานของ piston ด้วยนะครับ อ่าโอเคปิดปิดไปอย่างนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ นี่ผมจะปิดเร็วๆเลยนะครับ อ่าโอเคครับเมื่อเสร็จแล้วมันจะได้อย่างนี้นะครับ ก็จะเหมือนเหรียญสิบบาทวางอยู่นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดฟิวฟ้าฮาแก้วกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ ผมมาขอสักหนึ่งร้อยไลค์นะครับ ผมก็ยังไม่เคยได้หนึ่งร้อยไลค์เลยก็ ถ้าผมได้หนึ่งร้อยไลค์ก็จะขอบคุณคุณผู้ชมกันมากๆเลยนะครับ ก็เครดิตคลิปนี้ก็อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ ก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ